นี่คือผลส้มควายค่ะ ซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นของจังหวัดภูเก็ตที่ล่าสุดเกษตรกรในพื้นที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตได้รวมกลุ่มกันค่ะนำผลส้มควายนี่แหละมาแปรรูปเป็นอาหารสารพัดชนิดค่ะ และเตรียมที่จะต่อยอดให้ส้มควายนั้นเป็นหนึ่งในภูเก็ตแบรนด์ด้วยค่ะ
ส้มควายจัดเป็นไม้ยืนต้นพื้นเมืองของภูเก็ตที่อดีตพบมากตามป่าภูเขา โดยผลของส้มควายมีขนาดใหญ่มาก บางผลหนักเกือบ 2 กิโลกรัม อดีตชาวภูเก็ตมักนิยมนำผลส้มควายมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ตากแห้งสำหรับปรุงอาหารคาว โดยเฉพาะเมนูแกงส้ม น้ำพริก ต้มส้มและยำ เนื่องจากส้มควายมีรสชาติเปรี้ยว จึงใช้แทนมะนาวได้ดี ขณะที่ปัจจุบันกลุ่มสตรีบ้านลิพรบางกอกอำเภอถลาง ได้รวมตัวกันนำผลส้มควายมาแปรรูปเป็นอาหารหวานสารพัดชนิด สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริม ทั้งในรูปแบบส้มควายแช่อิ่มแบบเส้น ส้มควายแช่อิ่มชิ้นบาง ไอศครีมส้มควาย ไปจนถึงน้ำดื่มเพื่อสุขภาพจากผลส้มควาย ที่ทานคู่กับโซดาบางๆ มีสรรพคุณช่วยลดความดัน รักษาโรคเบาหวาน ควบคุมน้ำหนัก และยังเป็นยาระบายชั้นดีอีกด้วย
คุณยายที่เป็นเจ้าของสวนนะคะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ยใช้ส้มควายเนี่ยผลเนี่ย2 ชิ้นนะคะ ใส่น้ำนะคะแก้วกาแฟน้ำร้อนนะแช่ลงไปสักประมาณสักพักหนึ่งค่ะแล้วนำมาทานทุกวันคอเลสเตอรอลของคุณยายหลังจากที่ไปตรวจนะคะคุณหมอบอกว่าคอเลสเตอรอลลดลง นะคะเนี่ยก็คือผลดีของส้มควายแล้วก็มันสามารถที่จะเป็นยาระบาย
มีคนนิยมหมดเลยค่ะ ขายดีมาก ต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ยังเคยส่งออกนอกนิดนึงด้วยค่ะ ใช่ค่ะ อังกฤษกับอเมริกาค่ะ
ขณะที่นายอำเภอถลางให้ข้อมูลว่าผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตคณะวิทยาศาสตร์ ระบุว่าส้มควายมีสรรพคุณที่สามารถใช้เป็นเครื่องประทินความงาม ซึ่งล่าสุดเริ่มมีผู้ประกอบการนำไปใช้เป็นส่วนประกอบในเครื่องสำอางแล้วหลายชนิด ล่าสุดจังหวัดภูเก็ตยังได้ส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ถลาง หันมาปลูกส้มควายตามบ้านเรือนกันมากขึ้น เพื่อหวังให้ส้มควายเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ส้มควายมหัศจรรย์ เพราะว่าเป็นพืชที่เศรษฐกิจที่น่าสนใจมากนะฮะเพราะต้นหนึ่งนี่โดยเฉลี่ยนี่จะให้รายได้ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 บาทต่อปี นะเพราะฉะนั้นตัด10 ต้นเท่าไหร่ก็ 2-3 แสน
นอกจากนี้ล่าสุดพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตยังได้กำหนดให้ส้มควายเป็น1 ใน 4 ของสินค้า ที่จังหวัดวางแผนส่งเสริมให้เป็นแบรนด์ภูเก็ต ควบคู่ไปกับสับปะรดภูเก็ตและมุกภูเก็ต ซึ่งจะช่วยให้ส้มควายกลายเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายยิ่งขึ้น เพลินพิชชูเสน สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน